ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและต้องไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่นะฮะเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวโรงเรียนนั่นเองนะครับคล้ายๆแนวสี่คิงเลยนะครับก็การค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวโรงเรียนนะครับตีกันนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางแนวโปเกมอนนั่นเองนะครับอ่าเป็นเซิร์ฟแนวโปเกมอนโรงเรียนนะครับก็คล้ายๆในแนวสี่คิงเลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรีไวริสแค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลยนะครับส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับก็ทำการกด เอฟ แปด นะครับนี่อ่าแล้วก็ตามด้วย Connect ไอ พี แบบนี้เลยแล้วก็ทำการกด Enter ไปปุ๊บ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้นะครับมาเล่นครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับหลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสุ่มโรงเรียนนะครับนี่ก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการสุ่มโรงเรียนนั่นเองนะครับแต่ว่าเรายังไม่สุ่มนะครับเรามาทำการสำรวจภายในเซิร์ฟกันก่อนดีกว่านะครับพวกปุ่มคำสั่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคครับอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็เป็นการเอ่อเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับก็จัดการตั้งค่าให้เป็นเอ่อภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter เซิร์ฟนี้นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับตามปกติเลยนะครับนี่อ่ะแล้วก็การโพสต์ถ่ายรูปลงนะครับนี่อ่าหล่อๆเลยนะครับหนึ่ง สอง สามแชะ โอเคครับก็ทำการกดโพสต์ลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับโอ้โหไอ้หนุ่มหน้าหล่อนะครับโอเคแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ สอง นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านะครับอันนี้ก็เป็น ยู ไอ กระเป๋านะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าสวัสดีแบบเมื่อกี้นะครับก็จะมีหลายท่าเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับนี่ อ่ามีท่าเต้นด้วยนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับอีกเพียบเลยโอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า ไม่มีอะไรกด เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าบิลส่วนปุ่มต่อมานะครับปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า ไม่มีอะไรนะครับกด เอฟ สิบ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับปุ่มต่อมาก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด นี่ก็เป็นการปรับวงไมค์นะครับนี่เราก็สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม delete นี่ก็เป็นการเปิด scoreboard นะครับเป็นไง ยู ไอ scoreboard ก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวโรงเรียนนะครับโปเกมอนนั่นเองนะครับแนวตีกันนะครับคล้ายๆแนวสี่คิงเลยนะครับจะว่าไปทางแนวโปเกมอนมากกว่านะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ยู ไอ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม M นะครับปุ่ม M ไม่มีอะไรนะครับโอเคกดชอช้างนะครับโอเคก็เป็นราคา Economy นะครับของขึ้นลงนะครับก็สามารถดูได้นะครับตามนี้เลยกดปุ่มชอช้างนะครับ ส่วนสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปให้ดูนะครับโอเคครับอย่างแรกนะครับโรงเรียนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโรงเรียนปิกาจูนั่นเองนะครับนี่เลยตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับโรงเรียนที่สองนะครับก็จะเป็นโรงเรียนเซนิกาเมะนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับโรงเรียนที่สามนะครับก็จะเป็นโรงเรียนฮิโตะคังเงะนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับโรงเรียนที่สี่นะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับฟูชิงาเดะอะไรประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> พี่ก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็มีทั้งหมดสี่โรงเรียนด้วยกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับทำการเปิดแผนที่กันดีกว่านะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนี่เป็นไง ส่วนของเริ่มต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยโอเคครับอย่างแรกนะครับเงินเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะเซิร์ฟนี้นะครับในตัวประมาณ ห้าพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ ห้าพัน นะครับแล้วก็จะมีบัตรประชาชนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อกล่องสุ่ม donate นะครับ ไอ แปด นะครับประมาณ ยี่สิบห้ากล่องเลยนะครับก็ทำการกดใช้ปุ๊บ โอเคกดใช้แล้วนะครับมันไม่ยอมเปิดให้นะครับสงสัยน่าจะมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็จะมีโทรศัพท์นะครับมาให้หนึ่งเครื่องนะครับมีรถ อาร์ สามสิบห้า นะครับมาให้ฟรีสามวันเลยนะครับก็ทำการกดใช้นะครับอ่าก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกาลาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่จะเป็นบัตรผู้เล่นใหม่นะครับเจ็ดวัน โอเคนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มรถนะครับนี่กดใช้ โอเคก็ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับก็น่าจะยังมีปัญหาอยู่นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มไอเทมนะครับอีกประมาณสิบกล่องนะครับ โอเคก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับกดใช้ไม่ได้นะครับก็จะเป็นข้าวกล่องนะครับนี่กดกินอ่าแล้วก็จะมีรถทำงานนะครับมาให้เจ็ดวันเลยนะครับ โอเคก็ทำการกดใช้ ก็เข้าไปอยู่ในกาลาดเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นบัตรสัญญาการหรือว่าบัตรแต่งตัวใหม่นะครับดีกดใช้ อ่าแค่นี้เราก็แต่งตัวใหม่ได้แล้วนะครับตามนี้เลย ตรงนี้นะครับก็มีข้อความนะครับกด E นะครับเพื่อทำการ teleport ไปไหนเนี่ย อ่อตรงนี้กด E ไม่มีอะไรนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ War Zone ไม่มีนะครับสงสัยจุดวาร์ปน่าจะยังไม่เอาออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับซื้อนั่นเองนะครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มอาชีพอะไรมาเสร็จแล้วนะครับหรือว่าแปรรูปเสร็จแล้วนะครับก็นำของนะครับมาขายตรงนี้ได้เลยนี่ก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยยืนกระเด้าอยู่นี่ <laughs> เออนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรเนี่ยกด E นะครับอ่าพี่กด E แล้วอ๋อเป็นเอ่อตู้นะครับคีบตุ๊กตานะครับแต่ว่าไม่มีเหรียญ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับไปโซนนะครับเลี้ยงสัตว์แล้วก็โซน เอ เอฟ เค นะครับกด Z เพื่อทำการวาร์ปไปนะฮะ อ่านี่เลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับก็เลี้ยงอะไรบ้างนะครับเลี้ยงมังกรนะครับแล้วก็เลี้ยงเห็ดนะครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นอ่า shop นะครับ โอเคกด E นะครับนี่ก็ขายโทรศัพท์นะครับบัตรทำงานนี่ทำการซื้อมาไว้เลยนะครับแล้วก็มีข้าวกล่องอะไรต่างๆนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นมังกรนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงได้นะครับอีกกดซื้อมานะครับแล้วก็จะมีเห็ดนะครับเห็ดเราก็สามารถเลี้ยงได้นะครับมีกล่องซ่อมผ้าเช็ดรถลำโพงนะครับใบโอนรถแล้วก็บัตรตั้งร้านขายของแล้วก็บัตรฝากร้านขายของนั่นเองนะครับแล้วก็มีเครื่องตัดเหล็กด้วยนะครับ อันนี้ก็วาร์ปไปจุดเลี้ยงมังกรนะครับ โอเคครับเราก็ทำการเอ่อปล่อยมังกรออกมานะครับอีกทำการกดใช้ อ่านี่เลยนะครับนี่คือเจ้ามังกรเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นตัวนี้เนี่ย โอเคไปเราก็ทำการกดกลับไปที่เดิมกันคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะไปจุดเลี้ยงเห็ดนั่นเองนะครับก็สามารถไปเลี้ยงได้นะครับส่วนจุด เอ เอฟ เค นะครับพี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้อ่านี่ก็คือโซนนะครับสำหรับ เอ เอฟ เค นั่นเองครับอุ้ยหมามาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหว้าปลาโคตรเยอะเลยตกใจหมดเมื่อกี้นะครับโอเคครับกด Z นะครับเพื่อทำการกลับไปที่กาลาดนะฮะ ส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเบิกรถโอเค เมื่อกี้นะครับเราก็ได้เป็น อาร์ สามสิบห้า นะครับฟรีหนึ่งคันนะครับอ่าแล้วก็มีรถทำงานนะครับใช้ฟรีเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็ทำการกดเอ่อสุ่มมาสักหนึ่งคันแล้วกันนะไม่รู้ว่าเป็นคันไหนนะครับ โอเคสุ่มมาเลยนี่เป็นไงระบบการเบิกรถนะครับถือว่าเท่เลย อันนี้ก็เป็นรถทำงานนะครับที่แจกฟรีนะครับ ไปครับเราก็ทำการสุ่มโรงเรียนกันดีกว่านะครับกดตัว E นะครับ โอเคเราจะอยู่โรงเรียนไหนดีอ๋อไม่ต้องสุ่มนี่หว่านะครับเราสามารถเลือกได้เลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงด้านขวานะครับว่าเราจะอยู่โรงเรียนไหนนะครับไปอยู่โรงเรียนบิกาจูดีกว่านะครับนี่กด enter ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะอาจารย์ครับก็กำลังส่งเราไปที่โรงเรียนนั้นนั่นเองนะฮะนี่เป็นไงเฮ้ย map โคตรน่ารักอะคุณผู้ชมดูดินะครับวิมุงมิงมากเลยนะครับนี่คือ map โรงเรียนนะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรเฟี้ยว ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะมีโต๊ะ craft นะครับสำหรับโรงเรียนนะครับปิกาจูนะฮะนี่โอเคนี่ก็จะเป็นอาวุธนะครับมีอาวุธปีหนึ่งปีสองนะครับนี่อาวุธปีสามนะครับอาวุธปีสี่ก็เป็นปืนนะครับอันนี้เป็นหมวดดวงซวยนะครับของทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟนะครับกล่องจูนรถวิทยุนะครับพวกยาแล้วก็มีระเบิดสตันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหมวดอ่าบัตรชั้นปีต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับมีกด E นะครับเพื่อการเปิดตู้เซฟแต่ว่าเราไม่มีกุญแจนะครับทุกโรงเรียนนะครับจะเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมนะครับส่วนห้องนี้ก็จะเป็นจุดเรียนหนังสือหรือเปล่าเนี่ย โอเคกดตัว E นะครับนี่ไงก็เป็นการเอ่อบวกลบคูณหารนะครับเท่าไหร่เนี่ย อ้าวกดไม่ทันโอเคไม่เป็นไรนะครับ ส่วนด้านนี้ก็สามารถนอนได้ไหมนอนไม่ได้นะครับอ๋อนอนได้อยู่ดีกว่านะครับเนี่ยกด E นะครับเพื่อทำการเอ่อเพิ่มเลือดนะครับอ่าก็เสียเงินประมาณสองร้อยบาทนะครับในการเพิ่มเลือด ด้านนี้ก็มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีระบบอาบน้ำไม่มีระบบนอนนะอ่าแล้วก็ระบบต่างๆนะครับก็จะมีระบบกล่องจูนรถนะครับมีระบบเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นระบบงัดยางรถยนต์นั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบบ้านผีสิงอ่าเดี๋ยวพี่พาไปทัวร์นะครับแล้วก็มีระบบ พับจี นะครับโดดร่มนะครับที่เข้ามาใหม่เลยนะครับแล้วก็มีระบบนะครับเป็นมินิเกมด้วยนะครับเป็นระบบ e-sport นะครับอ่าฝั่งละ สิบสอง วี เอส สิบสอง นั่นเองนะฮะ ไปครับแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจจุดอื่นกันต่อดีกว่านะครับทำการเบิกรถก่อนอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว เอาเหี้ยเอ้ยทำไมรถไปอยู่บนหลังคาเลยเนี่ยตายตายตาย โอเคลืมไปนะครับตอนนี้พี่มีเอ่อเมนูแอดมินอยู่นะครับ โอ้โหรถพังยับเยินเลย แล้วก็ทำการกดตัว บี นะครับก็เป็นการคาดเข็มขัดด้วยนะครับเดี๋ยวจุดต่อมานะครับเราไปที่ไหนกันต่อดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปที่โรงเรียนนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้เลย ว้าวโรงเรียนนี้นะครับถือว่าสวยเลยนะครับเป็นสีชมพูซะด้วยนะครับนี่เป็นไง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนอะไรเนี่ยอันนี้เป็นโรงเรียนอ่าฟูชิเงะดานิอ่าตามนี้เลยนะครับหรือว่าพูดถูกหรือพูดผิดหรือเปล่านะครับเออแล้วก็มันมีเสื้อช็อปให้ด้วยใช่ปะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับมันมีมาให้ปะวะอ๋อเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนอ่านี่ก็เป็นอ่าบัตรปีหนึ่งนะครับเป็นบัตรอ่าปิกาจูนั่นเองนะครับอ๋อเนี่ยกดใช้นะครับ นี่เป็นสูทสีขาวนะครับโรงเรียนอ่าเป็นไงโคตรเท่นะครับปีหนึ่ง เดี๋ยวเรานะครับทำการเอ่อถอดชุดกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าแสบตามากเลยนะครับ โอเคไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูโรงเรียนอื่นกันต่อเลยคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอู่ช่างนะครับนี่เป็นไงอู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะแต่งรถนะครับก็ต้องให้ช่างแต่งเท่านั้นนะครับเซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานนะครับจำนวนมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้มีหน่วยงานด้วยนะเออนะครับก็รับหมอตำรวจแล้วก็ช่างนะครับจำนวนมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับโอเคก็จอดรถเอาไว้ตรงนี้เลยกันนะครับไปแล้วก็เข้าไปดูกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับ โอเคเปิดมาก็เป็นรถมอไซค์นะครับนี่อ่ะมีหมวดรถสปอร์ตด้วยนะครับว้าวเพียบเลย เดี๋ยวพี่ทำการซื้อ ที ยี่สิบ ดีกว่านะครับนี่ราคาประมาณ เก้าแสน บาทนะครับปีกดเย็ดมาอ่าได้เป็นสีฟ้าซะด้วยนะครับ นี่โอเคไปแล้วก็ไปดูจุดกันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็ดเค map โรงเรียนนะครับมาอยู่ตรงนี้เลยว่ะคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยอันนี้ก็เป็น map สีเขียวนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนนะครับฮิโตะคังเงะนั่นเองนะครับอ่าสีเขียวนะครับ เฮ้ยถือว่ารักโลกเลยนะโรงเรียนนี้นะครับสีเขียว แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสอนอนะครับโอ้โหอยู่ใกล้กับสอนอเลยไอ้ห่านะครับนี่สอนอเซิร์ฟนี้นะครับด้านหน้าก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นจุดอ่าตั้งร้านขายของนะครับแล้วก็ฝากขายของนั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็น map โรงพยาบาลนะครับนี่โรงพยาบาลเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ และแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น map โรงเรียนนะครับสีเหลืองเลยนะครับ โอเคนี่ก็เป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วนะครับก็มีชื่อโรงเรียนว่าอะไรวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะพี่จำไม่ได้แล้ว อ๋อเป็นโรงเรียนนะครับเซริกาเมะนั่นเองนะครับอ่าก็น่าจะใช่นะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงภายในเมืองนะครับก็จะมีพวกอ่าร้านค้านะครับร้านเสื้อผ้าร้านตัดผมนะครับแล้วก็มีร้านสักนะครับส่วนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดพวกขายยานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงที่เอ่อบ้านผีสิงแล้วนะครับนี่อยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับโอเคครับพอเราเข้าใกล้ตึกนี้ใช่ปะเอ่อมุมมองนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านในเข้าได้ปะเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อมีศพเก็บอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นไงกด E นะครับเพื่อการเก็บศพ อุ้ยมีเสียงด้วยว่ะนะครับโคตรน่ากลัว แล้วก็เซิร์ฟโรงเรียนเซิร์ฟนี้นะครับก็ยังมีซื้อขายนะครับ ไอ ซี แล้วก็ โอ โอ ซี ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ส่วนพวกกิจกรรมนะครับภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีแค่อย่างเดียวนะตอนนี้นะครับก็จะมีเก็บ AirDrop นะครับให้เล่นกันนะครับแล้วก็งานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายนะครับก็จะมีจกปูนจกสายไฟนะครับจกน้ำอัดลมขายยาแล้วก็ฟอกเงินแดงนะครับมีปล้นร้านค้าด้วยนะครับส่วนพวกงานถูกกฎหมายทั่วไปนะครับก็จะมีฆ่าหมูฆ่าวัวนะครับฆ่าสปอนบ๊อบนะครับมีจี้เหล็กนะครับขุดเหมืองเก็บข้าวเก็บส้มเก็บแตงโมตัดไม้เก็บปูเก็บฝรั่งนะครับแล้วก็มีเก็บเลือดอ่าตัวตุ๊กตาตัวการ์ตูนด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าก็เอาไว้คราฟยานะครับประมาณนี้ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ฟาร์มอะไรเนี่ย อันนี้มันคือฟาร์มอะไรอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ย พ็อปโคตรเท่คุณผู้ชมดูดินะครับนี่เป็นไง โอเคครับก็ไม่ต้องกดตัว E นะครับเดินเข้าไปมันก็เก็บให้เลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เป็นไอเทมอะไรมาเดี๋ยวนะ อ๋อได้เป็นข้าวเปลือกเหรอตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเก็บข้าวเปลือกนะคุณผู้ชมอ่านี่เลยนะครับ โอเคครับส่วนข้าวเปลือกนะครับก็เก็บได้สูงสุดประมาณหกสิบอันเลย แล้วก็หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการมาแปรรูปตรงนี้นะครับนี่ก็คือจุดแปรรูปนะครับหรือว่าจุด process นะครับนี่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับก็เซิร์ฟนี้นะครับมีหลายอาชีพนะครับเนี่ยกระจายกันทั่ว map เลยนะครับโอเคครับก็เป็นบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนวโรงเรียนเซิร์ฟนี้นะครับก็คล้ายๆแนวสี่คิงเลยนะครับตีกันนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางแนวโปเกมอนนะครับตามนี้เลยนะที่พี่พาไปทัวร์นะครับนะครับระบบต่างๆนะครับตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับตอนนี้ฟรีไวริสแค่กรอกข้อมูลก็เข้าเลยนะครับโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยในพลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับบ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักเธอจะไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก